คำสุดท้าย เผ็ดๆแน่นๆ ครับผมสวัสดีนะครับท่านผู้ชมตลอดถ่ายคลิปนะครับคลิปนี้ผมก็มาอยู่ที่จันทบุรีนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ร้าน กะเพราวัดใจนะครับ ชื่อร้านปุ้มกะเพราวัดใจนะครับ ใส่อะไรก็แดกได้นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับตลอดถ่ายคลิปนะครับก็จะมาเก็บบรรยากาศของร้านนี้ให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับว่าแต่ที่แน่ๆนะครับคือ ทางร้านนะครับจะใส่อะไรนี่คือเราไม่รู้นะครับว่าจะใส่ภาชนะอะไรมาให้เรานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า วันนี้นะครับช่องตลอดถ่ายคลิปนะครับไปสั่งกินที่นี่นะครับ จะได้ใส่อะไรมาให้นะครับเดี๋ยวตามผมมานะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับ ร้านถือว่าจัดได้สวยงามเลยนะครับท่านผู้ชมครับจัดเป็นแนววินเทจนะ มีโต๊ะที่นั่งก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็น เมนูทางร้านนะครับท่านผู้ชมนะ ใส่อะไรก็แดกได้นะ ปุ้มกะเพราวัดใจ ชื่อเมนูนะครับแปลกๆเลยนะครับ กะเพราหมูสับวัดใจกะเพราหมูชิ้นสิ้นใจโอ้โหครับนี่ครับดู เยอะมากมายเลยนะครับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับวันนี้นะครับตลอดถ่ายคลิปนะครับจะสั่งอะไรมากินนะครับ จะโดนใส่ภาชนะอะไรมานะครับ คำเตือนทางร้านนะครับ สั่งแล้วนั่งรอลุ้นพวกคุณเตรียมใจมา แวว อยากจัดหนักอยากจัดเบาๆก็ซิบบอก เราได้นะจ๊ะนี่นะครับคำเตือนทางร้านนะครับ นี่นะครับใครโรคสวยครับเชิญป้ายหน้านะครับ ขออนุญาตถามหน่อยนะครับ สวัสดีคุณลูกค้าด้วยนะครับผมนี่คืออะไรครับ มาเป็นกระจาดเลยนะ เป็นฝาชีเนาะครับผมคณะหมูกรอบนะครับผม มาสองท่านนะครับผมครับผมมาจากไหนกันครับ เนินสูงนะครับผมโอเคครับ ตามสบายเลยครับผม สั่งอะไรไปครับพี่
กะเพราหมูสับค่ะ
กะเพราหมูสับนะได้องค์เลยนะครับผม นี่คือวัดใจเลยนะครับว่าจะได้อะไรนะมาจากไหนครับพี่
มาจากสามย่าน
สามย่านนะโอเคเลยครับผม เดี๋ยวดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ สวัสดีครับลูกค้าครับผมเป็นยังไงบ้างครับได้อะไรกันบ้างครับเนี่ย <laughs> แล้วแต่เลยนะนี่คือทางร้านจัดมาให้นะครับท่านผู้ชมนะเนี่ย โอ้โหครับ นี่ยกมาทั้งกระทะเลยนะ นี่ถังขยะครับผม ครับผมช่องตะลอนถ่ายคลิปนะครับพี่ ครับผมนี่มาจากไหนกันครับพี่ จากแกงนะนี่ครับผมมาเป็นครอบครัวเลยนะสวัสดีคุณลูกค้าตัวนี้ด้วยนะครับผม อ๋อมาจากไหนกันครับ มาจากกรุงเทพเลยนะครับผมนี่คือสั่งอะไรกินบ้างครับเนี่ย
กะเพรา เป็นหมูกรอบฮะ
ครับผมนี่คือโดนทางร้านจัดหนักเลยนะครับเนี่ยเนาะมีกะละมังนะครับ <laughs> กะละมัง คนนี้นะอันนี้เป็น กะเพราทะเลนะครับเป็นรสนะรสเด็กนะรสของเล่นเด็กนะครับ นี่คือภาชนะแล้วแต่เลยนะครับทางร้านจัดให้นะครับคือเราไม่ได้เตรียมนะครับคือทางร้านจัดมาให้นะครับผม โอเคครับขอบคุณมากนะครับผม มาแล้วครับกะเพราหมึกลึกสุดใจมาเป็นกะละมังเลยนะครับ นี่ของผมนะครับท่านผู้ชมนะนี่ มาแล้วนะครับของตะลอนถ่ายคลิปนะครับมาเป็นกะละมังเลยนะครับไม่รู้เป็นกะละมังหรือฝาชีนะนี่นะครับ อ๋อครับผม มาเดี๋ยวเราลุยกันเลย กะเพราหมึกลึกสุดใจ เดี๋ยวคำแรกนะครับ คำแรกนี้ คำโตๆเลยนะ โอเคครับเยี่ยมเลยครับ แปลกครับ ใครที่ชอบนะครับ หาร้านแปลกๆหาร้านแนววินเทจนะครับอาหารตามสั่งนะครับนี่นะครับร้านนี้นะ ถือว่าโอเคเลยนะครับบรรยากาศ นะครับถือว่าดีเลยนะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศหน่อย นี่นะครับ บรรยากาศดีเลยทีเดียวนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุยต่อ กะเพราหมึกลึกสุดใจแซ่บๆกันเลยนะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆกะละมัง <laughs> ใครที่ชอบของแปลกนะครับ ใครที่มากินร้านนี้นะครับบอกเลยนะครับว่าต้องเตรียมตัวเตรียมใจมานะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าจะใส่ภาชนะ อะไรมาให้นะครับ คำใหญ่ๆคำโตๆเลย ฝาชีกระมัง ทางร้านจะมีป้ายคำเตือนด้วยนะครับ ใครโลกสวยนะครับ เชิญป้ายหน้านะครับ นี่ใครที่เตรียมตัวเตรียมใจมาก็โอเคเลยครับ แบบเผ็ดเลยนะครับเนี่ย ลุยลุยลุยต่อลุยต่อ จัดแบบเผ็ดๆเลย เดี๋ยวให้ดู เมนูหน่อย เนี่ยเมนูนะครับ ใส่อะไรก็แดกได้นะ ปุ้มกะเพราวัดใจเนี่ย ใส่ใจทุกรายละเอียดแต่ทำไมไม่ใส่จานไงนะครับถ้าใครจะใส่จานนะครับ ให้เอามาเองนะครับทางร้านจะมีป้ายบอกนะครับ อ่ะ คำสุดท้ายแล้ว คำสุดท้าย เผ็ดๆแน่นๆ หมดแล้วนะ ตลอดถ่ายคลิปยกให้เป็นร้านเด็ดเมนูเด็ดนะครับร้านนี้นะ โอเคนะครับตลอดถ่ายคลิปนะครับคลิปนี้ก็ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตาม ช่องตลอดถ่ายคลิปให้เราด้วยนะครับคลิปหน้าเราจะพาไปกินที่ไหนนะครับพาไป ร้านไหนนะครับเดี๋ยวรอติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะครับกดติดตาม ช่องตลอดถ่ายคลิปนะครับโอเคครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมจนจบนะครับผม ขอบคุณครับ